ของป้ายทิวลิปนะคะแม่
เออ
มาเริ่มเลย
มาแม่จ๋าตัวนี้กางเกงยีนขาสั้นเน้นเอวสูง
ถูกต้อง
นี่นะคะป้ายนี้จะมีสองรหัสคือเน้นเอวสูงตัวนี้แล้วก็เป็นเอวสูงล้วน
อ่ะใช่ใช่ใช่
เนาะ นี่นี่เธอสวยแม่จ๋านะคะ
นี่ปึ้ง
นี่ผู้สีมาดีนะเนี่ยเธอ
กางเกงกระโปรงเนี่ยแม่รอนะ
ร้อยเลยนี่นะคะ
นี่
วันนี้บ่ายสามบ่ายสาม
เฮ้ยทรงโคตรสวยพี่รักเนี่ยปึ้ง
ทรงดีจริงทรงดีจริงแม่จ๋านะเนี่ยเธอสวยมากแม่เอวสูงนี่เลยนะ
พี่เต๋ซิปลื่นมากหนูบอกเลยว่าอะไรโคตรดี
เออ
เนี่ยปึ้ง
นี่ดูนะ
เฮ้ยเธอสไตล์มาแฟร์มาก
ถูกต้องพี่มี
เนี่ย โคตรฉ่ำแม่มันเป็นงานที่ขายได้ตลอดอยู่แล้ว มันใส่ตลอดแต่เธอป๊าด ฟิลผ้าต่อค่ะ โหแซ่บเวอร์
เออนะ
โอ้โหรูดซิปโชว์รูดซิปโชว์
ถูกต้องเออเอาแล้วเอาแล้ว
นี่นี่นี่
เออนะแม่มือมาสั่นนิดนึงแม่จ๋านะ เขินเลยเขินเลยเนาะพี่ดูสวยมากแม่จ๋านะ
ปึ้ง ฉ่ำเวอร์
อันเนี้ยแม่เน้นเอวสูงแต่บอกเลยว่าเอวต่ำไม่ติดไปก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะแม่แล้วก็เป็น
อ่ะใช่ใช่ใช่
feel เอวต่ำแบบไม่โบราณนะแม่ไปดูพยายามหาให้ดูไปดูหาให้ดูว่าเอวต่ำเขาประมาณไหนแม่จ๋านะ อุ้ย
ป้าสวย
feel สามส่วนมากนะเธอ ได้ feel สามส่วนนี้มาด้วยแม่จ๋าดูนะลด
โอ้โห
อ่ะนี่เธอเนี่ยเอวต่ำเขาไม่ได้แบบว่าต่ำแบบว่าโอ้โห
มันต่ำแฟชั่นอะ
โบราณโบราณอ่ะใช่เธอแบบนี้เอาไปขายเป็นเซ็ต วาย ทู เค ได้เลย
อันนี้เขานิยมใส่กันอยู่ด้วยนะ
จริงเธอเนี่ยนี่เนี่ยสวยๆเลยนี่นี่แล้วงานสะอาดจริงแนนออกมารีบจบพร้อมขายเลยนะรีบจบพร้อมขายเลยแม่ราคาดีด้วยแนน
นี่ ถูกต้อง แม่ผ้ายีนโคตรใหม่ แม่ดูนะ ผ้ามาโคตรสะอาดแม่สั่งรีดกับทางร้านได้เลย อันนี้รีดตัวละ สองจุดห้า ค่ะ
ถูกต้อง
ป๊า
วันนี้
ดเธอ
อันนี้แบบมีซับข้างในแม่จ๋านะแล้วป้ายห้อยมาเลยแม่ดู
เลิศ เธอมันเลิศ detail ฉ่ำเวอร์
เนี่ยอุ๊ยสวยช่ำ
แต่งเอวแต่งกระเป๋ามีไปค่ะ
ใช่นะแล้วช่วงนี้ขายโคตรดีงานจากเซ็ตเราก็ขายแบบว่าไม่เคยเหลือแนน
จริง ลูกค้า F ไปฉ่ำมาก
จริงไม่พอขายเลยจากเซ็ตเราขายใช่ไหมนะ
เธอ นี่เห็นปะเห็นปะ
นี่
พี่โทรแล้วหยิบตัวไหนขึ้นมาซื้อได้ใช่ไหมพี่รัก
กี่ตัว ตีไปประมาณร้อยแปดสิบตัวบวกลบร้อยแปดสิบร้อยหกสิบตัวประมาณนี้แม่จ๋าเนี่ยเออ่เนาะได้เยอะนะแม่บอกเลยนี่นี่
นี พี่รักบอกว่าหยิบแบบได้ตามชั้นผ้าเลยอะเธอ
ใช่ใช่เลยมันขายได้เรื่อยๆเลยแม่จ๋าเนี่ย
ก็คือโคตรง่ายอะมันแบบมันไม่ค่อยเกาะกันเป็นก้อนแบบนี้พี่เต๋ด้วยความผ้ามันสดอะเธอ
ถูกต้อง
เนี่ยมันสะบัดง่ายมากก็คือโคตรง่าย
ใช่นะนี่เกงสเวตเตอร์ป้ายนี้ไม่เข้าเลยแม่จ๋านะไม่เข้าเลยแม่เซาเวอร์นะนี่มาดูไปต่อนี่พี่ตัวนี้นะแม่ร้อยหกสิบตัวบวกลบเนาะหนึ่งร้อยหกสิบตัวบวกลบแม่ใครสนใจนะปกติเขาเราขายอยู่สองพันแปดเนาะ
เขาสวยเลยอะ อ่ะใช่ใช่ใช่
ปกติสองพันแปดแม่จ๋า
ไปยูนิโคมาค่ะ
วันนี้แม่ป้ายนี้อย่างที่บอกป้ายราคามาดีมาก
ยังไง
เอาไปเลยแม่จ๋าสองพันสองร้อยบาทแล้วแนน
เธอ แล้วผ้ายีนโคตรใหม่
สองพันสองเธอ
หนูยืนยันเลยผ้ายีนมาใหม่มาก แล้วงานได้ไปแบบ โอ้โห เนี่ยก็พึ่งง่ายมากพี่รัก คือแบบเห็นแล้วมันสบายใจอะเธอ
เออนะคะนี่จบพร้อมขายแม่สวยๆเลยใครจะเอาก้อนรีวิวเหมือนเดิมแม่ส่งให้ฟรีนะคะส่งให้ฟรีเลยกางเกงยีนขาสั้นแม่นะคะก้อนนี้ เอ็น ห้าหก ได้เลย
เอ็น ห้าหก มาได้เลยค่ะ เอ็น ห้าหก นะแม่ได้ก้อนที่หนูโชว์เลย
ถูกต้อง
ป้าเธอ เนี่ยเปิ้งมันเป็นทรงที่เขานิยมใส่กันอยู่แล้วอะเธอ
แล้วโชยดูเยอะมากแม่จ๋านะสวยเลยนี่นี่ออกทรงแบบคล้ายๆเกาหลีเยอะๆเหมือนกันนะเนี่ยแบบไปขาบานๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเธอนะแล้วรถ
อ่ะใช่ใช่ใช่ อย่างช่ำ
นี่
อู้เนี่ยอันนี้แต่งป้ายหนังด้านหลังมาค่ะ
จับได้เลยแม่จ๋านะ เอ็น ห้าหกก้อนนี้นะแม่นะใครจะเอาก้อนไหนไปลุ้นเองแม่จ๋า
นั่นโคตรดี แม่รหัสก้อนใหม่นะคะ ที แอล สี่สิบแปด เจ ซี ค่ะ
เออ
ที แอล สี่สิบแปด เจ ซี มาได้เลย
ได้เลยแม่จ๋าสองพันสองราคาดีมาก